นายน้อยสุดยอดบอยท่าพระจันทร์เลี้ยงกระเพาะปลากิโลละ 500,000 พร้อมทีมงานและน้องฝึกงานด้วย
กระเพาะปลากิโลละ 500,000 บาทของพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ พี่บอยทำเลี้ยงทีมงานด้วยสุดยอดครับพี่บอยครับผมครับพี่
ยังมี
ไม่เคยกินกระเพาะปลาที่แพงขนาดนี้มาก่อนเลย กิโลละ500,000ถ้วยนึงก็ประมาณ 5,000 6,000
เมื่อวานเอาไปให้รถถังส่วนหนึ่ง ส่งคลิปกลับมา ดีใจได้กินคนละคำทั้งบ้านมี20 กว่า10 คน ได้กินคนละชิ้น
อ๋อพี่ให้ชิ้นใหญ่ๆเลยเหรอ
กลับไปใช่ไหม
ซุปอร่อยเหรอ
เราก็จะกินนี้ใช่ไหม
กินแค่ซุปก่อนเลยตอนนี้ยังไม่กล้ากินกระเพาะปลา เวลากินของแพงแล้วมันแบบนั่นวะ กินของแพงแล้วมันแบบ กลัวหมด ขอกินเปล่าๆก่อนแบบไม่มีพริกไทย หนึบวะ ต่างกับที่กินตามไอ้นั่นเยอะเลยคุณบอย
ไอ้นั้น
โต๊ะจีนอะ
ไอ้นั่นกระเพาะหมู
เดี๋ยวเอาในรถผมด้วยนะถุง50 บาท
มีหน่อไม้
ทำไมมันต่างกันเยอะขนาดนั้นอะ
ลองดูครับ
เพราะว่าเรา
ชิมได้ไหมครับ
เราทีนี้ใครมาขายแบบเมื่อก่อนเป็นชิ้นๆเราไม่ซื้อ เพราะเราไม่รู้จะขายใคร
เป็นไง
คนนี้คนซื้อ
นุ่มกว่าตอนวันที่ผมกินอีก
จริงเหรอ นุ่มจัง
ครั้งที่สอง
เอาเหรอในชีวิตเหรอ พี่ก็ไม่กล้ากินเลยถ้วย 5,000 6,000 ถ้วย 5,000 นะพี่โต้ง โลละ 500,000 น่ะ เป็นไง สู้ฟัน ไปเร็วชิม ไปชิมเร็ว เป็นไง
ผมดีมาก
คึบนะ พี่ก็ไม่กล้ากินเลยอะแพงอะ กลัวหมดอะ
Work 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 ยินดีกับ Advice ทำพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
5 4 3 2 1
ใช้เวลากันนิดนึงนะคะเดี๋ยวสักครู่ทางแฟรนไชส์นะคะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ปิดท้ายด้วยโมเมนต์ของซ้อที่โพสต์ผ่านสตอรี่ล่าสุด